ก็อย่าเพิ่งคาดหวัง แต่ไม่ผิดหวังแน่นอน
<laughs> คือพูดไปเรื่อย ค่ะจะพวกเราเต็มที่แน่ๆอยู่แล้วค่ะ
เต็มที่เต็มที่มาก
ก็อยากให้ทุกคนมาดูเนาะเป็นโชว์เคสแรกของพวกเรา
ๆใช่
แน่นอนว่าตื่นเต้นแต่ก็จะทำเต็มที่จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
ตื่นเต้น
อะไรที่ไม่ได้เห็นก็จะได้เห็นแน่นอน
แน่นอนแน่นอนใช่อะไรที่จะไม่ได้เห็นก็จะได้เห็น
เพราะเราไม่ซ้ำอยู่แล้ว เราเล่นไม่ซ้ำอยู่แล้ว
ใช่ใช่เราไม่ชอบอะไรซ้ำๆอยู่แล้ว
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
ใหญ่ไหมนะใหญ่ไหมนะ
ใหญ่ไหมนะ
ก็ใหญ่สำหรับพวกเรา
เป็นครั้งแรกของพวกเราค่ะใช่ที่จะมี
ใช่
Love Session
ใช่ใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตพวกหนูตอนนี้ละ
ใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะ ก็ชื่อว่า เอมี่ บอนนี่ Love Session ค่ะเป็น feel แบบว่า
Showcase
showcase ให้มาฟังเพลงฟังพวกเราเหมือนได้ฟัง live session กันสดๆอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
Session ถูกต้อง โอ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่นะคะขอบคุณค่ะ ก็เป็นธีมก็คือประมาณนี้ธีม
ส่วนหนึ่ง ใช่ใช่ใช
ส่วนหนึ่งแต่ว่าก็จะมีอะไรแบบว่า
่
เพิ่มเติมเล็กน้อยที่ที่ยังบอกไม่ได้ให้เป็นเซอร์ไพรส์
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เลย
<laughs> ก็คือไม่ได้ได้มีแค่ร้องเพลงแหละอ่าไม่ได้มีแค่ร้องเพลง
มีอะไรด้วย มีใจด้วยหรือเปล่า
อ่ามีอยู่แล้วอันนี้มีอยู่แล้วต้องมีแน่นอน
อ่า อ่า
ใช่น่ารักมาก อ่าก็
เธอเธอเธอเอ้ยอาจจะเห็นพี่มีเล่นกีตาร์ก็ได้เอ้ยหรือเปล่า
อุ๊ย ไม่แน่ <laughs> ก็อย่าเพิ่งคาดหวัง
เออไม่แน่
แต่ไม่ผิดหวังแน่นอน <laughs> แต่ไม่ผิดหวังไม่ไม่ได้ทำจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
<laughs> คือพูดไปเรื่อย ทุกงาน ใช่ค่ะจะพวกเราเต็มที่แน่ๆอยู่แล้วค่ะก็
เต็มที่เต็มที่มาก
อยากให้ทุกคนมาดูเนาะเป็นโชว์แรกเป็นโชว์เคสแรกของพวกเรา
ๆใช่
ใช่ค่ะแน่นอนว่า
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นแต่ก็จะทำเต็มที่จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ
ใช่แล้วก็แบบตั้งใจเลือกเพลงตั้งใจเลือกโชว์พี่ๆเขาก็
ตั้งใจทำ
ทีมงานตั้งใจช่วยเลือกช่วยออกแบบโชว์กันอย่างเต็มที่มากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาค่อนข้างเขาค่อนข้างเปิด
มีเยอะเลยค่ะ ใช่ใช่เขาห้ามเปิด
เปิดรับไอเดียเราสุดๆเลยอะค่ะแบบว่าเราอยากทำอะไรแนวไหนแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วด้วยว่าเราเป็นแบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ อืม
อืม
ว้าย
โอ้ย
คือแน่ๆคือเห็นเอมี่บอนนี่
อ่า
เห็นเอมี่บอนนี่
<laughs> คือยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ครั้งแรกมีครั้งเดียวอะ
อืมครั้งแรกมีครั้งเดียว
ครั้งแรกมีครั้งเดียว
ถ้าไม่มาครั้งนี้มันก็จะไม่มีครั้งแรกแล้วไงล่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ครั้งแรกสดสดใหม่ๆไม่มีอีกแล้วอะ
อืม ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีครั้งแรกแล้วหมายถึงว่าอาจจะมีครั้งต่อไปแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยครั้งเดียว
ใช
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
่ ตกใจเลย
อืม
เอาจริงๆโชว์หลายคนแบบอ้ามันจะต้องมีความอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมนอกจากที่จะได้เห็นแบบในโปสเตอร์ที่แบบเป็นน้ำจิ้มละ
ร้องเพลงอ๋อ
โอ้คือสำหรับหนูหนูว่า list ที่เลือกมาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์
ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ค่ะ
อืมสำหรับตัวพวกเราเองด้วยที่แบบค่อนข้างท้าทายว่าเฮ้ยเราจะทำกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ จะทำได้ไหม เชื่อว่าทุก
ที่ไม่ได้เห็นก็จะได้เห็นหรอ
อะไรที่ไม่ได้เห็นก็จะได้เห็นแน่นอน
แน่นอนแน่นอนใช่อะไรที่จะไม่ได้เห็นก็จะได้เห็น
เพราะเราไม่ซ้ำอยู่แล้วเราเล่นไม่ซ้ำอยู่แล้ว
ใช่ใช่เราไม่ชอบอะไรซ้ำๆอยู่แล้วใช่
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
ใช่
ใช่ค่ะ
แฟนๆคาดหวังอันเนี้ยเอาจริง
อ่ะงั้นซ้ำก็ได้
<laughs> อ่ะก็ไม่ได้อยากให้คาดหวังอยากให้มาจอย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 
อยากให้มาจอยๆอ่ะเป็น feel แบบมาจอยมาปล่อยสมองกับพวกเราดีกว่าเนาะ
ใช่ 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 ใช่ค่ะใช่
นี่เออเออเดี๋ยวก็จับจองบัตรนะวันที่
ใช
วันที่เจ็ด่กุมภาค่ะ
เจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ สามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้ที่ Thai Ticket Major เลยค่ะทุกคน แล้วก็มาเจอพวกเราวันที่ เจ็ด มีนาคมนะคะ
ใช่ค่ะเวลาห้าโมงเย็นที่เอ็ม
ใช่
ซี ซี Hall The Mall Lifestyle บางกะปิค่ะ
ปกติค่ะ ใช่
มันเป็นเลข lucky number ไหมคะ
ใช่ คือแบบมันเป็นวันมงคลเลยอ่ะ
เป็นใช่เลขเจ็ด
คือแบบก่อนจะไปเลือกตั้งมาเลือกเอมี่บอนนี่ก่อนนะ
จะมีเน็ตเจ็ดมีนาอ่า
<laughs> ใช่ มาเลือกเอมี่กับเบนนี่ก่อน
เออตอนนี้คือหลายคนแบบแฟนๆแบบซุ่มซ้อมหรืออะไรยังไงกันบ้างนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่แบบว่าออกแบบดีไซน์โชว์กันอยู่ค่ะว่าแบบเออจะเป็นเพลงไหนเรียงโชว์ยังไงทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ทำอะไรยังไง ใช่ค่ะ
เออต้องเรียนอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
โอ้ต้องต้องมีแหละค่ะต้องมี
ต้องมีแหละต้องมีแหละเพราะว่าแบบว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเราโฮโชว์ทั้งโชว์เลย
<laughs> ต้องมี ใช่ใช่ไม่ไม่เคยเลยที่แบบ
ใช่ต้องไปออกกำลังกายละเราร้องเพลงหลายเพลง
ที่แบบเป็นพวกที่เป็นพวกเราพวกเราพวกเราไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่
เออหมายถึงว่าแบบเรียนร้องเพลงเรียนอะไรอย่างนี้
ใช่ก็มีมีค่ะมีค่ะ
ใช่ค่ะต้องมีค่ะต้องมี
อืมเรียนเต้นเรียน dance เรียนอะไร
ด้วยด้วยก็เดี๋ยวมีคิวซ้อมเต้นซ้อมร้องซ้อมอะไรไป
อื ม มีเต้นด้วยเหรอคะ
ก็อาจจะมีค่ะอาจจะมีเอออาจจะมีโยกย้ายกันนิดหน่อยขยับขยายเออใส่เอว
อ่า
ทางถนัดไหมคะ
อื
อืม
ม
ไม่ถนัดเลยค่ะก็เลยได้จะได้มาทำดู
โอ้ยไม่แน่ อยากให้อืมไม่พูดละกัน
อ่า คือต้องต้องมารอดูต้องมารอดูเพราะว่าเราก็อยากจะแบบ
ต้องมารอดูพี่มี่
<laughs> ไม่ไม่อย่ากดดันอย่ากดดันนะเราก็จะได้แบบว่าทำอะไรที่มันท้าทายดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อืม
เลิศเลยล่ะ
อืม
นั่นแหละหนูก็ยังอยากดูเลย
ใช่อยากดูทุกโชว์เลยค่ะ
ดูเหมือนหนูอยากให้พี่ไปเต้นอยู่นะ
<laughs> เออ นั่นน่ะสิ
เขาอาจจะเห็นหนูเต้นเยอะแล้วไง ตอนนี้พี่มี่อาจจะมีอะไรใหม่ๆมาโชว์ก็ได
อ่าเดี๋ยว้พี่ขอคิดกันละกัน
อ่าเป็น feel นี
<laughs> ขอคิดกันละกันขอคิดกันละกันค่ะ
้
แน่นอนก็คือเสิร์ฟฉ่ำๆแน่นอน
ค่ะ เสิร์ฟยังไงเอ่ยหมายถึงเสิร์ฟโชว์
ค่ะใช่ใช่
ทุกอย่าง
เสิร์ฟความหวานหรืออะไร
ทุกอย่าง
อะไรอย่างนี้
ก็เสิร์ฟฉ่ำๆฉ่ำๆ
ช่ำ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 หวังว่าทุกคนจะช่ำช่ำไปกับพวกเรา
เปิดจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์นะคะ ในวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ
ใช่สิบโมงตรงนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่จะไปซื้อทางช่องทางปกตินะคะวันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะสิบโมงตรงเช่นกันค่ะฝากด้วยนะคะ